งานกายภาพบำบัด โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เสนอ กายภาพบำบัดในผู้ป่วยโรคอ้วนหลังผ่าตัดกระเพาะอาหาร
ตอนการออกกำลังกาย 1 เดือนแรกหลังผ่าตัด สวัสดีค่ะ เราคือนักกายภาพบำบัด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังผ่าตัดกระเพาะอาหารไปแล้ว ยังฝึกหายใจกันอยู่หรือเปล่า อย่างที่เคยแนะนำไปตั้งแต่คลิปแรกนะคะ การหายใจเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัด ซึ่งจะต้องฝึกตั้งแต่ก่อนผ่าตัด และหลังผ่าตัดไปแล้ว 2 เดือนก็ยังต้องฝึกอย่างต่อเนื่องค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือการออกกำลังกายค่ะ หลังผ่าตัดจะมีแผลปิดก๊อซบริเวณหน้าท้อง 4-6 แผล โดยแผลจะไม่ถูกเย็บ ทำให้ต้องระมัดระวังในการทำกิจกรรมที่มีการออกแรง การสั่นสะเทือน หรือเสี่ยงต่อการติดเชื้อของแผลบริเวณหน้าท้องค่ะ ดังนั้นรูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดกระเพาะอาหารในช่วง 1 เดือนแรก จะเป็นการเดินด้วยความเร็วปกติ หรือเดินช้า ซึ่งผู้ป่วยสามารถเริ่มเดินออกกำลังกายได้ตั้งแต่หลังผ่าตัดวันแรกเลยนะคะ นอกจากนี้ผู้ป่วยยังสามารถออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานอยู่กับที่ และการบริหารแบบไม่ใช้แรงต้าน หรือใช้น้ำหนักของตัวเอง เพื่อปรับการทำงานของระบบเผาผลาญให้ดียิ่งขึ้นค่ะ การออกกำลังกายจะต้องออกกำลังกายต่อเนื่องมากกว่า 40 นาทีต่อวัน 3-5 วันต่อสัปดาห์ เพราะร่างกายจะเริ่มดึงไขมันออกมาใช้ เมื่อเราออกกำลังกายต่อเนื่องในนาทีที่ 40 ยิ่งออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงเลยก็ยิ่งดีค่ะ โดยในคลิปนี้จะแนะนำตัวอย่างท่าบริหารอย่างง่าย ที่ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติเองได้ที่บ้านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ตัวอย่างท่ากายบริหารอย่างง่าย กางแขนข้างลำตัว 90 องศา กางแขนและงอศอก 90 องศา และหุบแขนมาทางด้านหน้า กางแขนและงอศอก 90 องศา ยกแขนขึ้นลง งอศอกและเหยียดศอก ประสานมือยืดแขนเหนือศีรษะ แล้วงอศอกขึ้นลง ยกแขนทางด้านหน้าทำมุม 45 องศา เหยียดศอกตรง กางหุบแขนทางด้านหน้าระดับหัวไหล่ ยกแขนทางด้านหน้าเหนือศีรษะ เหยียดแขนตรงไปทางด้านหลัง จากนั้นงอและเหยียดศอก กำมือชกเฉียงขึ้นไปทางด้านบน กำมือชกจากด้านล่างเฉียงขึ้นมาด้านบน กำมือชกตรงมาทางด้านหน้า กางขาทางด้านข้าง เขย่งเท้าขึ้นลง งอเข่าขึ้นทางด้านหน้าแล้วเหยียดขาไปทางด้านหลัง เหยียดขาไปทางด้านหลัง เกร็งหน้าท้องย่อตัวลงแล้วยืดตัวขึ้นตรง ยกเข่าสูงทางด้านหน้าสลับซ้ายขวา งอเข่าซ้าย แตะศอกขวาสลับกันไปมา แต่ละท่าบริหารให้ทำท่าละ 20 ครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นท่าต่อไป เมื่อทำครบทุกท่าแล้ว สามารถทำวนซ้ำอีก 1-2 รอบ เพียงเท่านี้ก็สามารถออกกำลังกายได้เป็นชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ สามารถค้นหาท่าบริหารเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ต มีท่ามากมายที่เขาสอนกัน เลือกได้ตามความถนัดและความชอบเลยค่ะ หากในขณะออกกำลังกาย คนไข้มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก ตัวเย็น ผิวซีด วิงเวียนศีรษะ มึนงง คลื่นไส้อาเจียน หายใจหอบเหนื่อย เหนื่อยจนไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้ หรือมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เกร็ง เป็นตะคริว ควรหยุดออกกำลังกายและพักดูอาการจนกว่าจะดีขึ้น หากอาการไม่ทุเลาลงควรมาพบแพทย์โดยทันทีค่ะ และในวันไหนที่รู้สึกไข้ ไม่สบาย เป็นหวัด อ่อนเพลีย นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ เจ็บแน่นหน้าอก หอบ ใจสั่น ความดันโลหิตขณะพักตัวบนสูงมากกว่า 180 มิลลิเมตรปรอท หรือความดันตัวล่างมากกว่า 105 มิลลิเมตรปรอท หรือในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน มีระดับน้ำตาลสูงหรือต่ำเกินไป ควรหยุดพักการออกกำลังกายในวันนั้นๆไปก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่าบริหารไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเราจะผ่าตัดกระเพาะอาหารไปแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดหลังผ่าตัด ตามที่เราตั้งใจไว้ ก็คือการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม รวมถึงการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ สู้ๆค่ะ